ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY วันนี้นำพาพี่น้องขึ้นเลาะสำรวจโค้งเห็ดนะครับ แถวบ้านผมฝนตกช่วงนี้ ตกดุตกเกือบทุกมื้อ แต่ว่าปกติแล้ว ถ้าฝนตกนะครับก็ต้องรอให้มันเซาตกแล้วก็แดดร้อนอบอ้าว จัก 3-4 มื้อเห็ดจังสิออกนะครับแต่ว่า เห็นมันตกดูแล้วก็ร้อนแน่ตกแน่ นะครับมีทั้งฝนตกมีทั้งแดดออก วันนี้จะให้พี่น้องขึ้นสำรวจโค้งเห็ดนะครับเดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันว่ามื้อนี้ จะมีเห็ดให้ลุ้นให้เก็บบ่ครับลุ้นกันในช่วงต่อไปครับ พี่น้องครับตอนนี้เจอเห็ดแล้วครับ เป็นเห็ดดอกแรกของรายการเลยนะครับผม เห็ดกอเห็ดกอนะครับ โอ้ดอกของงามนะครับ ดอกแรกของรายการเลย นะครับ นี่กำลังดอกงามนะครับกับบ่รู้ว่า จะเกิดอะไรจะเกิดร้ายนะครับก็จะพาพี่น้อง ลุ้นชมกันไปเรื่อยนะครับดอกแรกของรายการ ใส่ตะกร้าไว้ครับผมนี่ เดี๋ยวลุ้นชมกันไปเรื่อยครับ อีกดอกหนึงครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ไปเติมกันครับ พี่น้องครับเห็ดเพิงออก ปกติเห็ดเพิงชนิดนี้เนี่ย มันจะออกเป็นหมู่นะครับแต่นี่เห็นดอกเดียว ครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะว่าเห็ดเพิงชนิดนี้ออกนะครับ เดี๋ยวหาเติมไปเลยครับผม เห็ดเพิงนะครับอีกดอกนึง เติมกันไปเลยครับ จุดหนึ่งครับนี่ ดอกกำลังงามเลยนะครับ ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งครับ สองดอกดอกน้อยๆว่าเห็ดเริ่มจะเกิดแล้วนะครับเนี่ย แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเกิดน้อยเกิดอะไร เชิญพี่น้องลุ้นกันไปเรื่อยครับ ดอกหนึ่งครับมองแล้วดอกสองดอก เห็ดกำลังจะเกิดนะครับ เริ่มเกิดครับ เจออีกสองดอกครับงามๆตุ่มๆเลยนะครับ แกงแซ่บนะครับเห็ดเผิง บ่มีนะครับในสองดอก ตื่มกันไปเลยครับผม ดอกแค่น้อยอยู่นะครับ โอ้ น้อย เนี่ย เอาได้อยู่นะครับถึงจะเป็นดอกน้อย สองดอกครับ ดอกหนึ่งครับ อันนี้ก็อีกดอกหนึง ที่มีสองดอกนะครับงามเลยนะ จุดนี้อีกสองดอกแล้วครับงามๆ มีดอกอยู่นะครับนี่ งามๆครับผม แล้วก็อีกดอกหนึ่ง มากินคือกินแล้ว แล้วก็งามอยู่นะครับ งามครับผม ดอกแค่น้อยนะครับ ถ้าเป็นจีน้อยๆกำลังเริ่มเกิดนะครับ กำลังแกงแซ่บเลยนะครับผม นี่เป็นดอกแค่น้อยอยู่นะครับ โอ้ นี่อันนี้เสื้อน้อยพ้น มีดอกให้รุ่นไปเรื่อยอยู่นะครับ งามๆครับผม ดอกนึงนะครับเนี่ย งาม กำลังบานนะครับ กระดอกนึงครับ งามๆครับผม นะครับเจอเห็ดปลวกนะครับผม เห็ดปลวกหรือว่าเห็ดโคน สองดอกนะครับ ดอกน้อยกับดอกใหญ่ ดอกกำลังงามนะ ขาตัวนี้เริ่มเน่านะแต่ว่าดอกยังใส่ได้อยู่ ตื่นกันไปเลยครับ จุดนึงครับเนี่ย เกิดอยู่ใต้เงาเพกนะครับ เห็ดชนิดนี้จะมักอยู่ตาม ป่าเพก งามๆครับ จุดนึงครับ สามดอกตุ่มๆเลย งามๆครับผม ยังคืออยู่น้ำนะครับตกใจ อันนี้เห็ดเผิงคือกันครับ อีกชนิดหนึ่งครับกินได้ครับ ด้านในนะครับ สองดอกงามๆครับผม ดอกหนึ่งครับ หมองละดอกสองดอกแล้วเกิดยังบ่ไหล นี่ก็พ่อไอ้รุ่นไปเรื่อยๆอยู่ครับ ดอกหนึ่งครับกำลังงาม อย่างครับแซ่บนะครับ สามดอกนะครับ เคลียร์เราล้มลงเลยนะครับ นี่ก็มีนะครับ น้อยๆนี่ก็น้อยเกินไว้แต่เมื่อหนา ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่ง ถือว่ามีเห็ดให้ลุ้นไปเรื่อยนะครับ จุดนี้ก็มีครับ กำลังดอกงาม สามดอกนะ อีกดอกหนึ่งดอกที่สี่ สี่ดอกงามเลยครับผมเนี่ย ดอกหนึ่งครับ ก็ทางด้านนี้ ดอกเริ่มบาน แต่ว่ายังงามอยู่นะครับผม อีกดอกนึงงามครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าฟ้าจะเริ่มครึ้มอีกแล้วนะครับ ผมขึ้นมาช่วงแรงๆนะครับ พระเพิ่นเพิ่งตีกองแรงไป ฝนก็ห้องฟ้าก็ห้องนะครับย่านฝนตกข้ามอยู่มันนี่ เดี๋ยวลุ้นกันไปเลยครับผม ดอกน้อยนะครับ สองดอก ไหนอีกนะครับ ก็ด้านนี้ ตุ่มๆอยู่นะครับ สามสี่ดอกครับครับพี่น้องครับนี่ฮอนเห็ดละโงก แสดงว่าเห็ดละโงกก็เริ่มเกิดนะครับ ไม่น่าจะได้ขึ้นหายังมาเศร้านะครับ วันนี้ผมมาสำรวจโคกก็ซื้อ เห็ดละโงกดอกแรก ของรายการนะครับ เติมใส่กันกับเห็ดเพิงนะครับเนี่ย ดอกน้อยแต่ว่าก็งามอยู่ครับ พี่น้องครับ ฝนเริ่มจะมาแล้วครับตอนนี้ร่ม แล้วก็ครึ้มนะครับ ถ้ามันเป็นช่วง4 โมงเสียแล้วนะครับ4 โมงกว่าแล้ว4 โมงแรงกว่า แล้วก็เลี้ยวไปทางอื่นนะครับ ฝนลงแล้วแต่ว่าหมองผมอยู่ยังบ่ลงนะครับ ซึ่งคาดว่าอีกบ่โดน ก็คงจะตกนะครับ วันนี้ก็มาหาเห็ดก็พอได้อยู่ครับผม เจอเห็ดกระด้างนะครับแต่ว่า เฒ่าแล้ว แล้วก็ถือฝนนะครับนี่ แต่ว่าถามว่าเอาไปเฮ็ดกินได้บ่ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไปนะครับเอาไว้จะไปซุป ใส่หมักทั่วใส่ หัวหอยนะครับใส่ปลาทูแซ่บเหมือนกันครับ ไม่เสียดายไงพ่อ ตอนที่ว่ามันยังดอกนมๆตุ่มๆอยู่ก็สิแซ่บนะครับ ครับผมตอนนี้เดินทางลงมาถึง ตีนภูนะครับทางที่จะกลับบ้านนะครับก่อนจะกลับบ้านจะให้พี่น้องได้เบิ่ง ผลงานการหาอยู่หากินนะครับในช่วง ถือว่าไม่ช่วงบ่ายๆนะครับ มาประมาณจากก่อนพระตีกองแรงประมาณจะครึ่งชั่วโมงนะครับอยู่ราวจากบ่าย 3 ครึ่งนะครับ ขึ้นมาเลาะมาสำรวจเบิ่งนะครับ ว่าฝนตกหลายมื้อแล้วมันก็ฮ้อนมันก็เอาอยู่แต่ว่าหลักๆก็คือ ฝนตกเกือบซุมื้อนะครับแล้วก็ตกมื้อละหลายเทื่อ ผมก็เลยว่ามันน่าจะออกนะครับแต่ใจหนึ่งก็คิดว่า อาจจะได้ ตาเป่าขึ้นไปนะครับแต่ว่าโชคดีอยู่ครับมื้อนี้ พอเห็ดบางส่วนนะครับถึงแม้ว่าจะได้บ่หลายแต่ว่าก็ เห็ดกำลังออกใหม่นะครับเนี่ย เห็ดเพิงนะครับ เห็ดเพิงแบบนี้แกงแซ่บนะเนี่ย แกงแล้วยำปุดๆนะครับหวานพร้อมนะครับ แล้วก็ได้เห็ดละโงก ดอกหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเห็ดบดเทาๆนะครับ เอาไว้จะไปต้มซุป ใส่ ปลาทูใส่หัวหอยนะครับ ตามจริงเห็ดกำลังได้นะครับ แต่ว่า เนื่องจากสถานการณ์บังคับนะครับ เพราะว่าฟ้าฮ้องฟ้าครึ้มมานะครับ ฝนก็จะตกห่ำนะครับ ตอนนี้กำลังมาทางอื่นแล้วนะครับ แต่ว่ายังมาหอดผมอยู่ แต่ว่าลมมาแล้วก็ฟ้าฮ้องนะครับมืดครึ้มมาแล้ว ก็คงต้องลงไปนะครับ เพราะว่า มันก็แรงๆแล้วนะครับ แล้วก็ฝนก็จะตก ย้านฝนตกห่ำนะครับ เดี๋ยวตากฝนก็สิบ่สบายนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการ จากช่อง ESAN BANPA STORY เบิ่งคลิปจบแล้วนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมที่จะสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไป สุขสำดีกับสุขสุขคนครับบ่เจ็บบ่จน ไปแล้ว สวัสดีครับ